โอ้ โอ้
ก็สิเคลื่อนไหวลง
คือบ่ คือยังเห็นอีกที เอา เอา อุ้ย เอา เอากบไป
อุ้ย สอง สอง สอง
อุ้ย กบสองตัวครับบาดนี้
สอง พ่อตีน
นั่นนี่นะครับ
ตัวใหญ่
นี่กุ้งก็ได้ดิ นั่นดิ กบเด้อ คันไปเต้นแนวนั้น
อุ้ย
แม่นบ่
อุ้ย กบ กบปลากั้ง
กบ โอ้ โอ้ เอา คือเห็นหางปลา อุ้ย ปลากั้งพี่น้องเอ้ย จะตัวงามบาด สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
ค่ะ ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้พ้อกันวันที่ 11 แล้วเด้อจ้า 11 มีนาคม ปี 67 จ้า
ครับ
แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาลงมายามมุ้งที่เฮาใส่ต่อไว้เมื่อวานนี้เนาะ
แม่นครับ
เมื่อวานยามเอาแต่ปลาจ้ะพี่น้อง มุ้งเอาไว้หม่องเก่าจ้ะพี่น้อง ข้ามคืนลองเบิ่งอีกจ้ะ ห้วยนี่ว่าสิหมานบ่ ก็ไปลุ้นไปชมนำกันเลยจ้ะ ไปกันจ้า
ไปครับผม
เมื่อวานเฮาก็หมานหลายเนาะ ปลากั้งเนาะ
แม่นครับ
ตอนเช้าสิเป็นจังได ไปกันจ้าพี่น้อง
ไปครับผม ไปลุยเลยครับ เอาครับผม
มีหยังมาเนาะพี่น้อง คือมี
หลังแรกแห้งหมานครับผม มีหยังบ่เนาะ มิดอีกแล้วครับ
มิดจ้ะ มิดอีก
เอาลุ้นเบิ่งครับ ของในน้ำอาจจะมองบ่เห็นครับผม โอ้ นั่นเด้
อุ้ย มีอยู่อ่ะ
ปลากั้งสองตัวงามแล้วครับนั่น
กุ้งก็มีอ้าย
กุ้งก็มีบ่
จ้ะ
นั่น
แต่ว่ากุ้งก็บ่หลายปานใด แต่ก็ถือว่ามีจ้ะ
เก็บสะสมไปครับผม
สะสมน่าจะได้ก้อยอยู่จ้ะ เรียงอย่างไรเนาะอ้าย
เทเลย
มีกุ้งอ่ะ มีกุ้ง เฮาก็ใส่ข้ามคืน ส่วนมากก็จะบังเอากุ้งหลายเนาะ
นี่นะครับผม
อย่างอื่นก็เป็นผลพลอยได้ค่ะ ความหมาน
ทั้งกุ้งทั้งปลาอยู่เนาะ
จ้ะ ได้ทั้งกุ้งทั้งปลา กุ้งกับปลากั้ง หลังนี่เมื่อวานถือปลากั้งหลายตัวเลย สามตัวใหญ่เนาะ
แม่น <laughs> คือบ่หลังนี่
จังหวะนี้ไม่ไหว
บ่ติงแน่นอนมื้อนี้เนาะ
บ่ติงเลย
ตุ่มเงียบแฮง เอา เอา นั่นเด้แม่กิ๊ก
โอ้ย โอ้ย
โอ้
เงียบค่ะมีกุ้งกั้งอยู่
ปลากั้ง
กุ้งกั้งกับกุ้ง เพิ่นก็สิกินกุ้งไปนำแล้วอ้าย
เนาะ
อ่ะ อ๋อ ได้พอป่นพอก้อยบ่เนาะอ้าย กุ้งมื้อนี้
ว่า
กุ้งห้วยนี่บ่ค่อยมีเนาะ <laughs> เมื่อวานบางหลังคือจั่งถืกอยู่
อยู่เป็นบางหวังบ่จ๊ะ
แม่น กุ้งฝอยเนาะ
กุ้งฝอย ผมจะเน้นกุ้งกะนะ
จ้ะ นี่จ้า น้ำก็บ่ได้ขอนแห้งนะอ้าย กลางไป
แม่น ฮะ อิหยังสวด
ๆ สวดๆ อิหยัง ปลาอ้าย ปลา
ปลาบ่
ปลาขาว
ปลาขาว โอ้ ปลาขาวตัวงามตัวครับ
งามอยู่จ้ะ
มีแต่ไซส์ใหญ่อยู่เนาะเนาะ
แม่นจ้ะ
ชึบ
ปลาขาวกับปลาซิวเขา สะสมไปจ้า
เอา หลายตัวแล้วครับผม โป๊งถุงยามมาเนี่ยกิ๊ก จ้า ติงเนี่ยบ่ <laughs> อันมายิ้มอีก คันว่าติงบ่
เอ้า หลังนี้มีกุ้งหลายเติบอ้าย
หลายอยู่บ่ โอ้ กุ้งฝอยหลายอยู่ครับ
หลายพอได้ก้อยอยู่จ้ะ
เอามาพี่กิ๊ก
โอ้ หลายหลายหลาย เมื่อวานก็ถืกได้หลังนี่กุ้ง
เนาะ
แสดงว่าวังนี้มันมีกุ้ง นั่น
คือว่าหลายเติบอยู่เนาะ
จ้ะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็นอยู่
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น ยามมื้อเช้าสิเย็นๆ จักหน่อยจ้ะ หลายเติบเลย นี่ห่ออาหารเฮา ฮะ
เอา ได้หลายเติบอยู่
ทั้งฝอย
สะสมกันไปครับมื้อนี้
จ้ะ มื้อนี้ได้ป่นกุ้งนี่นะ มิดอีกแล้วจ้า
เอาลุ้นเบิ่งครับหลัง
ไม่ติงเลย
อาจจะมีกุ้งก็ได้เดิ
อู้ อู้
นั่นดิ กบเด้อ คันไปเต้นแนวนั้น
อุ้ย
แม่นบ่
อุ้ย กบ กบปลากั้ง
กบ กบ กบปลากั้ง อุ้ย กบเกือบบ่ถืกครับผม <laughs> นี่ครับกบ
กบ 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 เออ มาแล้วจ้า มาแล้ว
นั่น
แน่
คืองับไว้แท้
เอ้า
สิเทบ่
เทก็ได้ มันเทบ่ได้บ่อ้าย
บ่ให้เทก็กบเต้นเอาคือเก่านั่นน่ะแม่กิ๊ก ลืมสูตรแล้วบ่
ปลากั้งตัวใหญ่แฮงอ้าย
เนาะ
อ๋อ กิ๊กสิจับเอากบก่อนนะจ๊ะ กบบ่ปานใด กุ้งก็มีตัวนี้
โอ้ย ปลากั้งตัวใหญ่แฮงครับ
ปลากั้งตัวใหญ่สองจ้ะ เอา แม่กิ๊กขอใส่ถุงยางก่อนเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม นี่ครับ เอาไปเอฟหนึ่งครับผม
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มเนาะ จ้ะ มัดไว้ครับ ปลากั้งตัวงามแฮงครับ
หลังนี้ตัวงามเนาะ
แม่นครับ
เอาหลังนี้ถือว่าโอเค
เอา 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 เอา
เข้าหลายอย่าง เทิงปลากั้ง เทิง
เทิงกบเนาะ เห็น
เทิงปลาซิวเข้า เทิงกุ้ง กุ้งก็มี กุ้งฝอย
เรื่องเมื่อกี้แนมมาคือจะเห็นเต้นดง
ๆ เต้นดงๆ หลายเลยพี่น้อง มีลุ้น มีลุ้น
มีลุ้นครับผม
กบหรือปลา
พอออกแล้วบ่จัก ลุ้นมั้งครับผม เต้นดงๆ เด้อหัน คือปลากั้งใหญ่บ่
อู้ ปลากั้งอ้าย ปลากั้ง
โอ้ ปลากั้งใหญ่เนาะ เพิ่นเต้นเนาะ
ปลากั้งกับกุ้ง โอ้ย อุ้ย กุ้งคือออกมาอยู่พี้ พี้
เพิ่นจะหาลายออกบ่จัก สวยมาก
สวยเนาะ
เอามาไปเมื่อกี้บาด นึกว่ามันกบ เต้นสูงเนาะ
เต้นแฮงเนาะ
คนครับ ปลากั้งใหญ่ครับ
กุ้งก็หลายจ้ะต้นหลังนี่ แต่ว่าเป็นกุ้งฝอย
กุ้งฝอยก็ดีคือกัน โอ้ย ปลากั้งตัวใหญ่เลยครับ มันโดดแฮง
ตัวตำตุ่มดงๆ เลยเนาะ
แม่น
นึกว่ามันกบพี่น้อง
กุ้งฝอยก็มีครับ
ออกทางขวาง จังบ่ได้กอก ตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง ปลากั้ง เมื่อวานก็ได้ตัวใหญ่หลายตัวอยู่เนาะ
แม่นครับ
ปูก็มี แต่ว่าปูบ่หลาย
เอา มีลุ้นแล้วครับผมบัดนี้ เอา เบื้องหลังนี่ครับ คือจังสีงำๆๆๆ จริงอยู่ได้เนี่ยมา อู้ ปลากั้งใหญ่อีกแล้วครับ หนึ่งตัวครับ รุ่นน้อย
หลายตัวอยู่อ้าย
เฮาก็บ่ใหญ่แฮงปานใดครับ
ปูก็มี
ไปฟังกัน
ที่ฟังเนาะ
แม่น
ที่ไกลๆ แล้ว ที่แล้วก็ยามโตด้วยจ้ะ ตุ่มขาได้อ้ายเห็นบ่
สงสัย ออกตอนตุ่มขาดนี่
ไม่ต้องสงสัย ขาดหรือชัวร์ ปูหินหลายกว่า เพิ่นสิขาด
ตะปูตามเพิ่นบ่กัดเนาะ ตะปูหินนี่ครับ
จ้ะ มีรังนึงจ้ะ ยำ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 จ้ะ
เป็นแต่มีปลากั้งน้อยบ่
แต่ว่าดิ
คือสิมีปลากั้งใหญ่ โอ้ย อุ้ย
กินแฮงปานนี้สิบ่ใหญ่อยู่บ่อ้าย ใหญ่อยู่
พุ่นน่ะเนาะ
ใหญ่อยู่
ปลากั้งใหญ่อยู่ครับผม
จ้ะ ตัวใหญ่อยู่เด้ กะปูก็มี ปูนี่เข้ากับคู่หลัง
ปลากั้งตัวงามเนาะ
จ้ะ ฮะ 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 เจ้าคือสิห่าวแท้ อีปูตัวนี้ นึกว่าไม่ ติดตุกจ้ะ
หลังนั้นครับผม แนมมาก็จะเห็นน้ำติ่งๆ ครับ
มีความเคลื่อนไหวแม่นบ่อ้าย
แม่น มีความเคลื่อนไหวในตุ่ม โอ้ โอ้
ก็สิเคลื่อนไหวหลบ
คือบ่ คือยังเห็นอยู่ที่ เอ้า เอ้า อุ้ย เอ้า เอ้า กบไป
อุ้ย อุ้ย สอง สอง สอง
อุ้ย กบสองตัวครับบาดนี้
กบสอง สะพอติงแฮง
อุ้ย จะฟ้าวงับเด้อ แม่กิ๊ก เอามาจับออกอยู่นอก
เอ้า แม่กิ๊กก็ลืมเลยเด้
ลืมเลย มีแต่สิงับ
<laughs> หมดเอาไปถึงคุณอ้าย มาแล้วจ้า มาแล้ว
มาแล้วครับบาดนี้
กบสองตัวเลยจ้า
ตัวใหญ่ๆ เลยครับ
ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวน้อยตัวหนึ่งจ้ะ
ผมว่าแม่กิ๊ก
เต็มถุงแยงกันเลยจ้ะ
ครับ เต็มยบๆ เลยบาดนี้
เฮ้ย ตัวใหญ่อ้าย
นั่นดีเลยครับ
นี่ตัวใหญ่
เอา
เอาใส่ก่อนเนาะ
เอาใส่ก่อน
เจ้ามาสองมือแล้วสิบ่มีมือไข่ถุงแยง
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ
ใหญ่อยู่จ้ะตัวนี้ อันนี้ตัวที่สองเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ ตัวที่สามนี่
แต่บ่ใหญ่แฮงเนาะ ตัวที่สามนี่
แม่นจ้ะ ได้สามตัวแล้วจ้า สามแต้มค่ะมาเนี่ย
คือย้อนแนมมาเห็นที่น้ำติงแฮงเด้
น้ำติงแฮงบ่
สิแม่นเพิ่นเต้นที่
เต้นแล้วเพิ่นจ้ะ สามตัวจ้า ปลากั้งก็มีเนาะ
แม่นครับ ปลากั้งจับออกมาเลยก็ได้แม่กิ๊ก
ได้บ่อย
ตัวเดียวหนึ่ง บ่มีโก่งเลย เอาใส่ไว้นะครับ มาแล้วครับผม
หลังนี่พี่ๆ เลย
จุดหลังต่อไปครับ ข้างกันไปหั่นล่ะครับผม เอาอีกหลังครับผม หลังนี้เป็นจังไดเนาะ
มาเรื่อย
ระวังเนี่ยครับ เป็นหินย่านลื่นครับผม
ก็สิยามแล้วก็สิยกไปพุ่นเลยเนาะ
แม่นครับ ยกไปฝั่ง มีบ่ อุ้ย นั่นนั่นนั่น อุ้ย ปาด ปลากั้งตัวใหญ่แฮงครับผม
ตัวใหญ่จ้ะ หลังนี่ เขาไปกินกุ้งทีละอ้าย กุ้งจนเหลือน้อยๆ หนึ่ง
เนาะ เฮ้ย พุ่นครับ ต้น
กั้งใหญ่ กั้งใหญ่ โอ้ ดีแฮงขนาด
โอ้ย ถือว่าตัวใหญ่กว่าหมู่ที่ใส่มาเนี่ย
มื้อนี้
มื้อนี้ครับผม ในมื้อนี้
มื้อนี้ ใหญ่อีหลีจ้ะ ใหญ่ของวันนี้ มีกุ้งด้วย โอ้ย พุ่นนะ ขีบเพิ่นหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นเพิ่งขีบ แต่ก็มีกุ้งฝอยนำอยู่จ้ะ แถมมานำอยู่จ้ะ หลายโตอยู่กุ้งฝอยก็ได้ วังนี้มีหินจักหน่อยนะจ๊ะ อีกหลังจ้า เอาใหญ่จ้ะ หม่องหั้นมาใส่หม่องนี้เนาะ
โอ้ย คือจังติงอยู่เลยแม่กิ๊ก
ติงอยู่ บ่ฮู้ว่าอีหยังจ้ะ เบิ่งพี่น้องว่า
เบิ่งครับผม
ติงอยู่ไหนจ้ะ อยู่หลังนี่จ้ะ
มีเอฟอีกปะ โอ้ นั่นๆ นั่นๆ โอ้ ป๊าด ปลากั้งบาด หลายตัวแฮง
หลายตัวอ้าย ปลาซิวบ่นั่น ตัวใหญ่ๆ นะ อู้ ปลาซิวเขาแม่บักใหญ่คือเก่า อู้ หลังนี้จ้ะ หลังนี้ก็ได้
ปลากั้งหลายตัวเนาะหลัง
ปลาซิวติ
แม่กิ๊ก หลังพุ่นติงแฮงขนาด เดี๋ยวๆๆ
บ่อ้าย โอ้ย
แนมไปครับผม
โอ้ แนมไปเห็นหลังพุ่นฟ้าวขนาดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแม่กิ๊กออนซอนปลาอันซิวเขาหลังนี่ติล่ะ
ปลาซิวเขา
มาโพดแท้
นี่แม่ล่ะครับ
อีพ่ออีแม่เพิ่นค่ะพี่น้อง เนาะ นี่แม่
ปลา
จ้ะ
ปิ้งตำบักถั่วเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย ดิ้นขนาดครับพี่น้อง ลุ้นครับหลังนี่
ติ้งแฮงๆ จ้ะพี่น้อง
ดิ้นปลากั้งหรือดิ้นกบบ่ฮู้เด้อครับ
ลุ้นลุ้นลุ้น ปลากั้งหรือกบ โอ้ย กระเซ่พี่น้อง กบหรือปลากั้ง
นั่น นั่น ปลากั้ง โอ้ย ปลากั้งตัวใหญ่เนาะพุ่นครับผม
ดิ้นแฮงๆ นึกว่ากบเนาะ
แม่นครับ
นึกว่ากบเต้นตำตู้ บ่แม่นค่ะพี่น้อง ปลากั้ง หัวกิ๊กตำกกใหม่ หัวกิ๊กฟ้าวขนาดว่าเป็นกบ อุ๊ย ปลาซิวเขาก็มีอ้าย
ตัวใหญ่อยู่เนาะ ปลาซิวเขาเนาะ จ้ะ โอ้ย ครับผม
ซิวเขาก็มี เดี๋ยวแม่กิ๊กสิเอาเก็บกะปูออกอยู่จ้ะ ปาดอ้าย อ้ายคือเอาฝาออกไปไกลแท้
<laughs>
อ้ายคือเอาฝาแม่กิ๊กออกไปไกลแท้ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เพิ่นครับ เพิ่นออก
เพิ่นโดดออกจ้ะ เตรียมปิดให้เด้อ
นี่ครับ โอ้ย
ปิดจ้ะ ปิด
ปิดครับ ปิด <laughs> อ้าว ลุ้นหลังนี้ครับ น้ำข้นๆ หน่อยๆ ครับ
หลังนี้บ่เต้นเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
บ่เต้นบ่ติงเลยจ้ะ
มีคีรีเลยหลัง
ไม่เต้นไม่ติง
มันเพิ่นนิ่งบ่
มีปลากั้งอยู่อ้าย
เอาเลยเด้อแม่กิ๊ก เอามาใส่
พ่อกิ๊ก อันเพิ่นลุ้นหลังต่อไปเลยพี่น้อง เพิ่นแนมไป
แนมไปเห็นติ๊งๆ หลังต่อไปครับผม หลังนี้บ่เร้าใจปานใดครับ
หลังนี้มีสองตัวเนาะ
แม่น
เอาไป
เอาครับ ลุ้นหลังนี่ครับผม ผมแนมมาหั่น เป็นสีติงๆ ติงปลาซิวบ่
แบบนี้ปลากั้งเด้อ
ปลากั้งเนาะ ปลากั้งก็สิโตงามอยู่ดอกนี่แม่กิ๊ก
แต่ว่าหมู่บ้านหลังนี้ก็หมานเนาะ
แม่น
หมู่บ้านหมานเบิดสู่ปลาเลยค่ะหลังนี้
โอ้ โอ้ โอ้
ยังไง โอ้ ยัง
น้ำแตกกระจายเลย
คือจั่งกบ
ใส่
โอ้ บ่มีกบเนาะ มีแต่ปลาซิวเนาะจ้ะ โอ้ มีแต่ปลากั้งจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
ตื่นเต้นคือกันจ้ะ พ่อกิ๊กเว้าให้ตื่นเต้น ดูปลากั้งหลายเนาะ
ปลากั้งหลายครับ ปลากั้งเป็น 10
จ้ะ
เอ้ย
เพราะว่าปลาติงแห้ง โอนโตนด้วยปลากั้งค่ะพี่น้อง
เอ้ย เนี่ยมาปลากั้งมันโดดตำตรงนี้
ตำดางเนาะ น้ำใสๆ เนาะหลังนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าปลาซิวหลาย มื้อนี้ปลาซิวเหลือบ่หลายจ้ะ ได้แต่ปลากั้ง เป็น 10 จ้ะหลังนี่ พวก
ครับ ติงอยู่บ่ คือจะเห็นติงๆ หน่อยหนึ่งอยู่ อู้ หลังพุ้นก็ติงอยู่ หลังข้างขอน
พ่อกิ๊กนี่บ่ยามทีละหลังเสือเลย พ่อกิ๊กนี่
สายตาส่องไปแล้วครับ อู้ แมงดาบาดนี้
แมงดากับกุ้งกับปูเนาะหลังนี่เนาะ
แม่นครับ แมงดาไต่งอมๆ เลยครับ
จ้า เอา ถือว่าหมานคือเก่าจ้ะ
ได้แมงดาไปป่นใส่กบแล้วบัดนี้ครับผม
จ้ะ
ลวกผักดีๆ พี่น้องเอ้ย
ป่นใส่กบ ป่นใส่ปลากั้งเนาะ
แม่นครับ แมงดาสิบ่ได้ถุงผ้าแยงไว้บ่
หมายแล้ว ยับมาพี้ก่อนหน่อย
ยับไปอีกบ่
เดี๋ยว
เพื่อความปลอดภัยเนาะ เอ้า ไกลน้ำบ่ได้ครับ สายโดดเพิ่นโดดเร็วขนาดนี้ครับ
อ๋อค่ะ เอ้า กระติก
ไว้หันน้ำกิน
อีปู มีปูหินแน่จ้ะพี่น้อง ลงไปแล้วบ่แมงดา
นี่ เอาคือบ่ทันเห็นแมงดาอยู่
ไต่ขึ้นได้เพิ่นนี่ ไต่ขึ้นไวๆ แต่ว่าแม่กิ๊กถามว่าลงไปแล้วบ่
พี่ไปก่อน แมงดาใช่ไหมอันนั้น คือใส่บัดแมงดา
พี่
โอ้ เพิ่นอยู่พุ่น
นี่
โอ้
เพิ่นสิบ่ไหลลง
ขาเพิ่นกอดีแท้เนาะ
เพิ่นมีแต่ไต่ขึ้นเพิ่นนี่
นี่ครับแมงดาหนึ่งตัว โอ้
แต่ว่าคือตัวแม่ ผู้อยู่ไว้
ผู้อยู่ มันตัวน้อยๆ
หลังงอๆ เนาะ
แม่น
ใส่ถุงแยงเนาะ
ใส่ถุงแยงเลย
ใช่เนี่ย
มาที่ย่านกบออก
แต่ว่านี่ โอ้ โอ้ โอ้
กบเต้นอยู่ทางใน โอ้ย สามตัวงามครับกบ มื้อนี้หมานกบก็ใส่ได้แล้วครับมื้อนี้
คุ้มแล้วเนาะ
คุ้มแล้ว คุ้มแล้วครับผม ไปหลังใหม่ครับผม ลุ้นหลังนี่ครับ หลังที่ว่าเห็นที่ติ่งๆ นี่ออกแล้วบ่
ไม่มีใครละอะ
จังหวะ
คิดว่าจริงบ่ แต่ว่าเมื่อวานนี่หลายเด้อเนาะหลังนี้เนาะ
นะครับ ปลากั้งแบบหลายหลังนี่ นี่เบิดแล้วบ่ เบิดแต่วานนี่บ่
เบิดแต่วานแล้วบ่จ้ะ
หึ อิหยัง อิหยัง
อุ้ย
หึ หึ
อุ้ย เอ้ย อิหยังล่ะอ้าย
หึ
อิหยังล่ะนั่น โย่ โย่ กิ๊กบ่กล้าเอาเด้อ แม่กิ๊กย้าน
โอ้ย งูก็มีครับบาด
งูอิหยังนั่น
งูน้ำ
งูน้ำอ้าย กิ๊กบ่กล้าเอาเด้อ
เอามาพี่ เอาพี่ ยกมาเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ อันนี้บ่ได้ได้เด้อค่ะ กำลังเคยถืก มื้อนั้นพี่น้อง
นึกว่าเป็นเอียน
มื้อนั้นพี่น้อง งู เอฟซีถามอยู่ว่า แม่กิ๊กใช่เคยถืกงูบ่ นี่ล่ะค่ะ เทื่อแรกเพิ่นขี่กันอยู่กับปลาบาดนี้
นี่ครับ
ตายแล้ว งูอิหยังลูก แม่กิ๊กกลัว
เอา งูสิเอาเอง
บ่ฮู้จัก
พ่อกิ๊กสิเอาออกเองครับผม
พ่อกิ๊กเทปลาออกแล้วเด้อจ้ะ แม่กิ๊กสิจับเอา งูเพิ่นยังอยู่ในหั้นอยู่ค่ะพี่น้อง ไปเทลงหลุมพุ่นอ้าย ไกลๆ
ไปแล้วครับ
พุ่นค่ะพี่น้อง ไปเลยค่ะ
ไปลงน้ำไป ปะงูน้ำนะครับผม
งูน้ำค่ะพี่น้อง แต่แม่กิ๊กกะย้านคือเก่า
ปลากั้งตัวใหญ่อยู่ครับ อยู่พร้อมกันกับงู สงสัยเพิ่นตื่นงูเนาะ เพิ่นเต้นแฮงเนาะ
แม่น เอ้ย นี่ปลาซิวขาวพ่อกิ๊กเทเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเทงูออกนำเนาะ
แม่นครับ
บ่หาญเข้าไปจับเพิ่นเลยค่ะ ย้าน
สวยๆครับ ปลากั้งเฮียงกันแล้วงามเลยครับ
งามอยู่จ้า
อ้าว อีกหลังหนึ่งครับผม เหลืออยู่สองหลังครับผม
สองหลังสุดท้ายเนาะ
แม่นครับ เดี๋ยวหลังนี้กะเหลืออีกหลังหนึ่งครับผม
ดิ้นอยู่อ้าย ดิ้น
ปลาหยังล่ะ
โอ้
ดิ้นบ่แฮงบ่เร้าใจปานใด
บ่แฮงน่าสิเป็นปลากั้ง ปลาหยังเนี่ยนะ
โอ้ โอ้ ปลากั้งดิ้นแฮงเนาะ
ปลากั้งใหญ่
โอ้ย ปลากั้งใหญ่นะครับ
กับปลาซิว ปลาขาวตัวหนึ่ง ปลากั้งใหญ่จ้า กุ้งก็มีแน่เล็กน้อยอยู่ตัวหลาย
มีอยู่บ่หลายเนาะ กุ้งของห้วยนี่เนาะ
แม่นจ้ะ กุ้งก็จะเป็นบางห้วย ห้วยนี่เพิ่นบ่ค่อยมีหิน แล้วเพิ่นก็เป็นห้วยน้อยนำเด้อ้าย
น่า ปลากั้ง
จ้ะ
ตัวใหญ่ เอาหลังสุดท้ายครับผม คือจังสิเงียบๆเนาะ
โอ้ย กระเป๋าก็ได้ มันสั่นฟัง หลังสุดท้าย พ่อกิ๊กว่ามิดจีรี <laughs> ลุ้นเบิ่งค่ะ หลังสุดท้ายสิเป็นแนวใด
น้ำนิ่งไหลลึกอยู่บ่ โอ้ โอ้ เอา คือเห็นหางปลา
ยังอีก
โอ้ย ปลากั้งพี่น้องเอ้ย แต่ตัวงามบาด
กั้งสวยๆ สามกั้งเนาะ
แม่นครับ
แม่นบ่ สามหรือสี่ สี่กั้งจ้ะพี่น้อง โครงไก่หลุดไปอยู่พื้นเลยจ้ะ
เอามาไม่ติดบ่
ยกโครงไก่ออกก่อน กั้งล้วนๆ เนาะ กั้งล้วนๆ บ่มีแนวอื่นจะปนเลยค่ะพี่น้อง กุ้งก็ไม่มี
บ่มีกบมาปนแน่นอนหลัง
กบก็บ่มี <laughs> กุ้งก็บ่มี
กบเลย ปลา เฮ็ดสามตัวเท่านั้น
ปลาดุก
ใช่
ปลาดุกตัวหนึ่ง ดุกเลยบ่ นี่
แม่น แม่น ปลาดุกน้อย
จ้ะ กั้งกับตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับผม สรุปผลงานกันเลยครับผม การหาอยู่หากินครับผม
ยามตุ้มกลางคืน ใส่ไว้ข้ามคืนเนาะ
แม่นครับ
เมื่อวานเฮากะหมานปลากั้งค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาใส่ข้ามคืนไว้ เฮากะหมานเพิ่มเติมมา เฮาคือหมานกบหน่อยเนาะ
แม่นครับ
กบสามตัวค่ะพี่น้อง
อาจจะบ่ชัดเจนครับผม บ่ได้จับ
อยู่ในถุงแยงเนาะค่ะ นี่ หนึ่ง สอง สามจ้ะพี่น้อง แล้วก็แมงดาตัวหนึ่งค่ะ แมงดาเพิ่นสิมักมาอยู่เทิงเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แมงดาหนึ่งตัว ก็ผลงานที่เฮาหมานก็คือปลากั้งอีกคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
ส่วนมากจะเป็นปลากั้งเด้อค่ะ กุ้งก็สิได้ป่นหนึ่งละค่ะ
ปลากั้งไซส์งามๆ นะครับ
ปลากั้งไซส์สวยๆ ปลากั้งเปิ้นว่า เว้าไทยบ่แข็งแรงเด้อเมื่อกี้ อันนี้ปลาซิวขาวจ้า ปลากั้งนี่สวยอีหลีจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ จ้ำแบบเต็มกำเลยจ้ะ จ้ะ มีแต่ไซส์สวยๆ จ้ะ ถือว่าผลงานถือว่าหมานสุดยอดอยู่จ้า มานี่ ทั้งหมานทั้งกบ ทั้งแมงดา ทั้งปลากั้ง ปลาซิวขาวจ้า นั่น นั่น โดดดีแฮงเด้
แรกๆ คือจังสิบ่คือ หลังๆ มานี่หมานนี่ครับผม
ไคอยู่เนาะอ้ายเนาะ พอได้อยู่ได้กินเนาะ
แม่นครับ
ปลากั้งก็สิประมาณน่าจะได้โลหนึ่งแหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ รวมๆ แล้วเบิดซุอย่างน่าสิ 2 โลจ้ะ ผลงานนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งในเด้อจ้ะ สำหรับคลิปวันนี้วันที่ 11 จ้ะ มีนาคมปี 67 จ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณเอฟซีทุกคนทุกท่านนะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
จ้า